สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Biker ห้าร้อย Story Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับเจ้าตัวนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ Yamaha นะครับ กีตาร์ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่ผมซื้อมาได้ หนึ่งปีแล้วนะครับ ปียังวะ <laughs> โอเค ครบหนึ่งปีแล้วผมซื้อเดือนพฤษภาคมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะครบหนึ่งปีพอดีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ ก็อยากจะมีอะไรจะมา แนะนำก็คือ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นกีตาร์ Yamaha นะครับ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ตอนที่ซื้อนะตอนนั้นนะครับ มีโปรโมชั่นแถม นะสาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะซื้อตอนนั้น แต่ว่ามีแถมแถมกระเป๋าด้วยนะครับ แถมกระเป๋าก็เลยซื้อนะครับ นี่ดู ตอนนี้ให้ดูก่อนนะโอเค นี่ครับรอบๆคือตัวนี้ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะโอเค มันก็เลยดูแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ แต่มันก็ยังสวยอยู่นะ ครบหนึ่งปีพอดีนะครับ โอเค ตอนนี้ฮะผมจะมารีวิวการใช้งานนะครับว่าผมซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่ได้มาเลยตอนแรกนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะเสียงมันกังวานเลยนะครับ ตัวที่ ที่มากับนะฮะที่มาเนี่ยก็คือเสียงมันค่อนข้างที่จะกังวาน นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดมาก็คืออะไรครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ตรงนี้ครับ นี่ครับ บาร์นะครับ บาร์ตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับ พอบาร์มันสูงเนี่ย มันทำให้เราเวลาเรากดไปเนี่ยนะด้วยมือที่เรากดไปนะครับ มือของเราที่มันกดไปเนี่ย มันมันก็เลยแบบเจ็บนะครับ เจ็บมือนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ ตอนนี้ผมก็เลย ก็ใช้งานทนใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อ อ่าก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไง ผมก็เลยไปหาข้อมูลใน YouTube บ้างหาข้อมูลใน ในทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าจะสามารถแก้ปัญหาบาร์สูงนี้ได้ยังไงนะครับ ผมก็เลยเนี่ย เอาตะไบนะครับมา มาลดนะครับมา มาลดความสูงของตัว ตัวบาร์ตรงนี้นะผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะแต่มัน ผมก็ออกมาแล้วก็มาตะไบให้มันให้มันเตี้ยลงนะครับ ให้มันเตี้ยลงพอมันเตี้ยลงเนี่ยมันก็ ความสูงของสายเนี่ยจาก ระยะห่างขึ้นมาเนี่ยมันก็มันก็เบาลงมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม แต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่ติไม่ยังไม่ถึงจากจุดที่ผมต้องการนะครับผมก็เลย เอา ประแจหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับที่แถมมากับตัวกีตาร์เนี่ย มาขันตรงนี้นะครับมันจะมีขันปรับอยู่นะครับข้างในเนี่ยปรับความสูงของของบาร์ทีนึงนะครับผมก็ปรับสุดเลยให้มันขึ้นมาสุดเลย นะครับจนได้ผลลัพธ์มาตรงนี้นะสังเกตไหมว่าโอ้โหมัน มันแทบจะติดแล้ว <laughs> นะครับก็แต่ผลเสียมันก็มีนะเวลาที่เราปรับนะครับ สายให้มันสูงขึ้นมาเนี่ยให้มันให้มันติดให้มันใกล้ชิดให้มันชิดบาร์มากขึ้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือเสียงของความกังวานที่เราเคยซื้อมาใหม่ๆมันจะหายไปนะครับ มันหายไปเลยแต่แต่มันก็ยังมันก็ยังเพราะในสไตล์ของ Yamaha อยู่นะ แต่มันจะทำให้เสียงความกังวานนะมันจะน้อยลงนะครับอันนี้ต้องต้องแลกมาแต่ถ้าเทียบกับว่าเราต้องมาเจ็บมือ <laughs> เจ็บนิ้วมือเนี่ย ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคนะครับโอเคเลย นะฮะแล้วมาฟังเสียงกันนะครับว่าหลังจากที่ผม modify มันไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงนะครับ จริงไม่ค่อยอยากออกกล้องเลยโอเค ก็โอเคเอาออกนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ผมถ่ายในห้องเก็บของนะอาจจะดูรกหน่อย โอเคเอาสักเพลงหนึ่งนะ เขินนะเขินโอเคไม่ไม่ไม่ เนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้ ดูดูการจับคอร์ดนะ เสียงประมาณนี้ ครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนแล้วกันนะครับลองเข้าไป ลองถ้าจะซื้อมาโดยที่ อ่าไม่ปรับไม่ปรับเลยก็ก็ได้นะครับก็ถ้าชอบก็คือถ้า ถ้าคิดว่าพอแล้วนะครับไม่จะไม่ปรับแต่งเลยก็ได้แต่นี่คือผมต้องปรับแต่งว่าเจ็บมือมากนะฮะ ก็เลยต้องปรับแต่งหน่อยโอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ผมจะมีจริงๆช่องผมอาจจะมี พยายามที่จะ ทำให้มันเป็น หลากหลายที่สุดจะฉันจะเห็นว่าชื่อผมเป็นชื่อชื่อช่องว่า Biker ห้าร้อย Story นะเนื่องจากว่า ผมอยากให้มันมีหลากหลายหลากหลายคอนเทนต์แล้วก็ผมคิดจะจะทำอะไรก็ก็ทำอาจจะ เป็น เรื่องที่ หลายคนอาจจะยังไม่เคยทำหรือคนอื่นเคยทำมาแล้วหรือว่า เป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้กันนะฮะก็ ก็จะมีใน Biker ห้าร้อย Story Channel นะฮะ น่าอยากจะให้ติดตามนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ที่จะ ซื้อกล้องนะครับหมายที่จริงอยากจะมีแผนว่าจะซื้อกล้อง GoPro สัก หนึ่งตัวนะครับเอาไว้ขับ หลังจากโควิดแล้วกันนะครับผมจะมีแผนว่าจะซื้อกล้อง GoPro ติดหมวกนะครับเพื่อ พาไปเที่ยวนะครับใน ในเขตที่คิดว่าไม่มีใครเคยไปแล้วก็พาดูความสวยงามข้างทางนะครับเพราะตอนนี้ผมผมก็มีบิ๊กไบค์อยู่คันหนึ่งก็ น่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวได้นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับ